แตกฮือทั้งไอจีต่ายชุติมาลงไอจีถ่ายรูปกับแฟนใหม่เปิดตัวชัดๆไปเลย เรียกว่ากำลังได้รับความสนใจอย่างมากสำหรับความสัมพันธ์ของอดีตคู่ชีวิต ดาราสาว ต่ายชุติมา ทีปนาถและว่าที่นายกคนใหม่ของประเทศไทย ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่ช่วงหลังมานี้ฝั่งอดีตภรรยามักจะโพสต์เชียร์และคอย support ทิม อย่างต่อเนื่องจนทำให้หลายคนลุ้นว่าคู่นี้จะมีโอกาส return กลับมาคืนดีกันหรือไม่ แต่ล่าสุดต่ายได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ไม่โสดมีคนดูแลหัวใจแล้ว แถมยังมีคนคุกเข่าขอแต่งงานแล้วด้วย เรียกว่าคำตอบดังกล่าวสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วประเทศ ล่าสุดต่ายขยี้ประเด็นนี้ด้วยการโพสต์ภาพใหม่ผ่านอินสตาแกรม เป็นภาพที่ถ่ายกับพัดลมเครื่องใหญ่ พร้อมแคปชั่นที่ทำเอาลั่นทั้งโซเชียลว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ่ายกับแฟนใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพัดลมฉวยฉวย เรียกคอมเมนต์แซวสนุกสนานจากชาวเน็ต เช่น แฟนใหม่แม่ต่ายหน้าเหมือนแฟนเราเลย นิสัยน่ารักนะ ไม่หือไม่อือแค่เสียบปลั๊กพัดอย่างเดียว ห้าร้อยห้าสิบห้า อยากมีบ้างหนึ่งคนเอ้ย หนึ่งเครื่อง ซื้อได้นะแห่งใด แม่เนียนมากคนทางนี้จับไม่ได้สักที แต่แฟน พัดลม มันดูเก่าๆ รุ่นคลาสสิกนะคะอีอี ถ่ายกับแฟนใหม่ใช่ไหมแม่กระแสแม่ไม่แผ่วเลยนะตอนนี้และอื่นๆ